สวัสดีครับทุกคนในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับ อย่าลืมมาเจอกับกัฟนะครับ ในไลฟ์ของ Smooth E นะครับ มาย้อนวัยหน้าใสไปกับกัฟกันครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ผมนะครับมีของที่ภูมิใจนำเสนอครับผม นั่นก็คือกระเป๋าใบนี้นั่นเองครับ เป็นกระเป๋าใบที่ผมเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยเก็บอะไรไว้ข้างในมาดูกันเลยครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง Smooth E นะครับผมคือหลังจากที่ผมทำงานเสร็จเนี่ยผมก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Smooth E ในการทำความสะอาดหน้าครับ นั่นก็คือ 2 ตัวนี้นั่นเอง เป็น Smooth E Cleansing Water นะครับ ตัวนี้ในการลบหน้าทำความสะอาดหน้าครับผมนี่แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับ เป็น Smooth E Baby Face Foam นั่นเองในการทำความสะอาด พอเราใช้ 2 ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมนะครับก็จะต่อด้วยตัวนี้เลยครับผมนี่ เป็น Smooth E Cream ครับผมช่วยบำรุงผิวหน้าของเรานะครับ ให้ดูชุ่มชื้นเหมือนเด็กเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับ พวกลวดลายต่างๆนะครับ บนของสุดพรีเมียมแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านี่ หรือว่าจะเป็นกล่องใส่ทิชชู่แบบนี้ หรือว่าจะเป็นฮูดแบบนี้นะครับ ผมนะครับเป็นคนออกแบบลวดลายเองด้วย รีบไปซื้อกันให้ทันนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ Twitter ของทาง Smooth E นะครับผมอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับไว้เจอกันนะครับ